อ่านะพิมลศิรินะครับ เปิดไมค์ได้เลยนะครับตอนนี้
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดี ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ และมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะ แล้วก็โค้ช ธีรวัฒน์กับโค้ชวิเชียรและผู้ก่อตั้งคุณกรณ์นะคะ ค่ะ พิมลศิรินะคะ อยู่จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็ ทำงานเกี่ยวกับ รับเหมาก่อสร้างต่อเติมนะคะแต่นี่ก็ก็ยังทำอยู่นะคะ ก็ก็ก็ทำไปก็ทำงานตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะเวลาพี่มนทำงานตัวนี้ก็ จะจะโพสต์จะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็โพสต์กับการ ใช้โทรศัพท์นะคะ ก็ทีแรกเข้ามาตอนครั้งแรกก็ไม่ได้เปิดใจอะไรนะคะ เพราะว่าโค้ชวิเชียรน้องเนี่ยชวนแล้วพี่มนก็ไม่เปิดใจ เพราะว่าก็ไม่รู้เป็นอะไรตอนนั้นก็ไม่ไม่เข้าไม่เข้าใจอะไรก็เลยปิดปิดใจไปประมาณ สองสามเดือนแล้วมั้ง ก็พี่มนก็จะขอบอกว่าณตรงนี้เลยนะคะ อ่าคนใหม่ที่ว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้สมัครหรือว่าที่ได้ยินได้ฟังตามเฟซนี่นะคะ ก็จะขอบอกว่าอย่าเอาแบบอย่างอย่างพี่มนนะคะ เพราะว่าปิดกั้นตัวเองมันไม่ดีนะคะ เพราะให้เราทำให้เราเสียโอกาสนะคะ คนอื่นไม่เปิดโอกาสให้เรานะคะ แต่ไม่เศร้าเท่าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ก็ขอบอกนะไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใคร ใครเจอเจอเรื่องราวแบบนี้นะคะ ขอร้องนะคะ ขอขอให้เปิดใจนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลานะคะ ก็ตอนนี้พี่มนต์ก็มาทำงานอยู่ตรงนี้ ก็ถูกใจหลายอย่างนะคะ คือหนึ่งได้ใช้ค่าโทรประหยัด แล้วเราสร้างรายได้ให้เราด้วย แล้วมีมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานด้วย แล้วก็ มันมี อะไรดีๆในนี้เยอะนะคะ ก็ขอให้มาเรียนรู้กันทุกเช้านะคะ ก็ตอนนี้ลูกชายอันนี้ตกผ่องแล้วก็ลูกจรินรัตน์ ตกผ่องก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ชวนญาติพี่น้อง ฝ่ายแฟนมา ตอนนี้ก็ทำกันทั้งตระกูลตระกูลแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอบริษัทท็อปอัพทูริสนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดี ดีมากเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยไม่เจอไม่เจอบริษัทท็อปอัพทูริสเช้ามานี่ก็ ไม่มีประโยชน์เลยค่ะทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ คว้าโทรศัพท์เลย แล้วก็จะเข้าห้องก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ติดแล้วนะคะ เพราะว่า เราต้องทำนำตัวเรามาเรียนรู้เพื่อว่าเราจะได้ไปแบ่งปันคนที่เขาไม่รู้อีกเยอะนะคะ คนที่เขาไม่รู้แล้วเขาก็จ่าย ค่าโทรศัพท์เพลงนะคะห้าร้อยพันตอนนี้พี่มนต์เพิ่มเพื่อนอย่างที่น้องวิเชียรบอก ตอนนี้พี่มนต์ก็เพิ่มเพื่อนได้หลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำตามโค้ชโค้ชหมูหรือโค้ชหนูนี่แหละเขาบอกว่า เราอ่ะส่งไปเลยเดี๋ยวเราก็โทรตามไปบอกเขาทำไปเลย ทุกทุกวันนี้พี่มนต์ก็ทำแบบนั้นนะคะทำทำทุกวันแล้วก็ตอนนี้ก็ โค้ชธีรวัฒน์ก็มาอยู่ที่บ้านก็ ตอนนี้โค้ชธีรวัฒน์ก็มาช่วย หลายคนนะคะก็คิวไม่ว่างเลยค่ะ สายคุณลุยมั่งสายคุณหวานมั่งสายคุณ พี่ชวนมั่งแล้วก็ของพี่มนต์มั่งตัวเนี้ยธีรวัฒน์ทำงานไม่หยุดเลยค่ะจะต้องจองคิวก่อนนะคะใครจะไปก่อนนี่ศรีวนันท์นี่ต้อง ต้องจดรายการเลยนะว่าจะไปที่ไหน ที่ไหนก่อนนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปหาอาจารย์ตั้งแต่สอนมัธยมนะคะว่า อ่าเราก็เป็นเพื่อนเฟซกับเขามานานแล้วก็คิดถึงเขาอยู่ก็อย่างที่น้องศรีวันนั้นว่านะคะตอนนี้พ่อแม่เราไม่มีแล้วก็เหลือแต่ครูบาอาจารย์นะเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์เกตอบรับดีมากเลยค่ะเมื่อวานนี้ เขาเขาบอกจะไปหานี่นะ บอกมาเลยมาเลยเขาต้อนรับดีมากเลยค่ะรู้สึกว่าเขาอะจะดีใจเพราะว่าเขานะอายุ หกสิบแล้วเขาปลดเกษียณแล้วเขาไม่เหมือนเขาเหงาว่าเหมือนเหมือนไม่มีใครไปหาเขาแบบเนี้ยเวลาลูกศิษย์ไปหาเขาเนี่ยเขาต้อนรับดีมากเลยค่ะเดี๋ยวคฤหาสน์เปิดนะคะโควิดหายเดี๋ยวก็ จะพาแกไปค่ะเขาก็จะบอกว่าเพื่อนเพื่อนอาจารย์เยอะเลยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะชวนเพื่อนไปเขาบอกเงี้ยพี่มนต์ก็ดีใจนะคะที่ได้ไปแบ่งปันแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับคนที่เขาไม่รู้นะคะก็ยังมีอีกเยอะนะคะที่คนไม่รู้เราก็ทำไปนะคะชวนได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาเข้าห้องเรียนทุกวันนะคะเพราะว่าบางทีเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเราได้ตอบเขาได้อย่างบางคนบอกว่าอยากเปลี่ยนซิมใช้มาสิบปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็ได้ตอบเขาได้ชวนคนอื่นไม่มาไม่เป็นไรนะคะเราชวนตัวเองมาทุกเช้านะคะมาฟังทุกเช้าเดี๋ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผู้นำทุกท่านแนะนำเราทุกเช้าพี่มนต์ชอบทุกโค้ชเลยนะคะเพราะว่า ชอบทุกคนที่พูดเพราะพี่มนต์ก็จะเก็บไปจำเอาไปเป็นแบบอย่างนะคะลอกเลียนแบบนะคะคิดเหมือนทำเหมือนค่ะตอนนี้ก็ น้องวิเชียรเขาก็ส่งอะไรมาทางเฟซพี่มนต์ก็จะแชร์ต่อไปเพื่อนก็เข้ามาทักนะมันอะไรกันเหรอมันมีด้วยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็ เขาก็ตอบรับกันหลายแต่เขาก็รอเงินกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะเก็บเงินเป็นก้อนก่อนตอนนี้เขาเติมกันเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่มีเงินเงินก้อนนะคะเขาก็จะรอเก็บตังค์ก่อนก็พี่มนต์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะตอนนี้ก็ ทำงานไปก็ ก็ชวนเพื่อนไปเรื่อยๆก็ชวนเพื่อนไปแล้วก็ ก็ให้น้องมาช่วยงาน ก็งานนี้ก็พี่มนต์ก็ถูกใจนะคะเพราะว่า ทำงานก่อสร้าง ทำไปก็เบิกไปนะคะโดนคดโดนโกงนะคะแต่งาน ไอ ที เอส ของเราเนี่ยไม่โดนโกงแน่นอนได้แน่ๆค่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบว่ามั่นคงมากๆเป็นงานอนาคต ต่อไปให้ลูกหลานเรานะคะแล้วก็เพิกลากหญ้านะคะนาล่มนาเล้งสิบปีก็ไม่มี ไม่เป็นไรเพราะเรามีงานตรงนี้ประจำของเราอยู่แล้วเรามั่นใจมากเลยค่ะเพราะว่างาน ไอ ที เอส นี่ เพราะว่ามันมีรายได้ โค้ชจัมโบ้ก็ยังได้สิบห้าล้านเลยนะคะ พี่มนต์ก็จะเอาเพื่อโค้ชที่ที่สำเร็จก็โพสต์ไปส่งต่อไปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เป้าหมายของพี่มนต์ค่ะได้ตำแหน่งหนึ่งพี่มนต์ก็พอใจทุกตำแหน่งแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณโค้ชวิเชียรนะคะที่มารับ พี่น้องเรานะคะครั้งแรกเขา เขามาชวนอะไม่มีใครตอบรับเขาก็ขอโทษน้องวิเชียรด้วยนะที่กินข้าวกับน้ำตา วันนี้นะคะ พูดไม่สะดุดเลยนะนะคะน้องวิเชียรนะคะตอนเนี้ยถือเงิน ถือเงิน คนก็เออน้องเราก็สบายแล้วเราก็สบายตามกันไปหมดเลยนะคะทั้งครอบครัวนะคะ ห้องนี้ที่พี่บดไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะก็ขอขอบคุณที่มาสอนพาชวนคนแบบไหนประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอลก็ไปใช้นะคะแล้วก็ไปบอกต่อคนที่เขาไม่รู้นะคะก็ประมาณนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม